ยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุ
อาวิพุตาจิตาปริตังพนันตุสัพเพกาเม
มงคล
จารุเปกิริสิกขาตตาเตจันตาเลเควิมาเนทิเประเทยากาเมตตุปนาคหะ
สะออนแซบพาแซบพามาเปิดร้านอาหาร
เมเทนาวาสุนติเกเตภุมาจยันตุเทวาสาสาวิสเมยคากันตปนาคา
ลาวอีสานเด้อพี่น้องเด้ อ เฮงๆรวยๆขึ้นโยโย่ยิงๆเด้อลาวอีสาน
เอสันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธโวเมตุนันภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมัสสะ
เล็กเอลซีโนเด้อพี่น้อง
ยามวะตันตะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัม
ได้ฤกษ์ดียามดีแล้วพี่น้องเฮ็ดปลาคาขึ้น เมื่อกี้สร้างแก้วซึ่งขึ้นหงคำมือนำเอาความไสยเศรษฐีเจริญรุ่งเรืองมาสถานที่ลาวอีสานคิทเช่นเด้อนี่คือเจ้าภาพเพิ่นให้เฮ็ดมาค่ะขึ้นคนฮักคนห่มคนนิยมชมชอบเจ้าสอบนายสอบผู้ลาดตามเมืองเด้
การณิยมัตตกุสเลนะยันตังสันตังปะทัง
อสาธุสาธุ นี่ ฮ้านเพิ่นใหญ่พอสมควรอยู่เลกเอลซีโนเด้อพี่น้องเด้อ
ยะตุวะโจยะสมุตุอนาติมานิสันตุสักโกยะสุวะโนจาปะจิโตยะสันตังโน
จัดพาดีจัดงานได้เด้อพี่น้องเด้ อ
ติสันติตานิโยจเนภะโกจาปะกะโปปุเรโตอนานุกิโตนาจาวุสังสมาจาเรกิติเยนะวิโนปะริอุปวะเรมุสุกิโนวะเกมิโนอนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานิกิจิปนาภูตติสัตตาวาตาวาลาวาอนาวาเสตติกาวะเยมหาตาวามาเนมาลาสกานุกตุราติตาวะเยจะอาติตานิจตุเรวะสติอาวิตุเรภูตาวะสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโรปรังนิโกเปดานาติมันเยนะกาตินันติติปยาโรสนะปฏิฆาสัญญาณายมัญญาตาตุกมิตยมัตตายตานิยังพุตังอายุสาเอตาอุตตมนุรักเกเอวังปิสัพพพุเตสุมานะสัมภาวะเย
ลาวอีสานคิทเช่น ได้เวลาดีโชคดียามดีพี่น้อง อีสานแซ่บ สะออนแซ่บพามาเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลาเพิ่นมาให้โชคให้ลาภพี่น้อง นี่เด้อเจ้าของฮ้านเด้อ
นะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธัง
เฮ็ดมาค่าขึ้น
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังยตาริปุริยุคานิอัตตาปุริสปุคาลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
เพิ่น
โยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสังติ
ตุนิมิตัง
วมังคลัญจโยจมานาโพสกุณาสสะโนปะปะกะโหตุสุปินาอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาเมตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจมานาโพสกุณาสสะโนปะปะกะโหตุสุปินาอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโย โพสกุณาสสะโนปะปะกะโหตุสุปินาอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
ตุกปตาย
จนิทุกขาปยปตาจนิปยาสุขปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนอิตาวตามีสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะ
นังกตันตุสัทธา
สีลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาเมนะตาหุนตุกาสันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเสนารักังพันธามิสัพพะโส
กตปะพุทธ
รัตนังโอสตังโอตมังวารังอิตังเทวมนุสนังพุทธเทเสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาภุปตเมตุเตสักกตวะธรรมรัตนังโอสตังโอตมังวารังวาริลาอุปตมานังธรรมเทเสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาอุปสเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสตังอุตมังวารังอาหุนยังปาหุนยัง
เบิ่งก็บ่
เสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโลคาอุปสเมตุเต มินิปะ สังคริเมขลังอุทิตโกลัสเสหรัง ยาเวลาโสกาสันตุยุปัตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสะสยติติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวัสสะจะอายุจจิวสิทธิภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังลกันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังลกันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังลกันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะทาโสติ ภาวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ เลิกดียามดีมือสัญญาเศรษฐีมือขี่สังแก้วเข้าสู่หงคำมือนำเอาโศกเอาใส่คน ไหลมาเงินไหลนองทองไหลเข้ามาหำลำรวยๆเฮงๆขึ้นอีกเด้อพี่น้องเด้อสถานที่โลกดียามดีละภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ และอาจารย์พาเว้า
สุทินัง
สุทธินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
อาสวะ
อาสาวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัตตโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยัมพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปฏิคันหาตุ